รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดหนองคาย อีกทั้งยังได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ชุมชนจอมมณีในเขตเทศบาลเมืองหนองคายครับ นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับพร้อมด้วยคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดหนองคาย โดยมีนายสมภพสมิตาสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยนายกอบจ.หนองคาย ผู้อำนวยการโครงการชลประทานหนองคายนายอำเภอเมืองหนองคาย เกษตรจังหวัดหนองคาย และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับนะครับ มีการบรรยายสรุปข้อมูลณห้องประชุมโครงการชลประทานหนองคายอำเภอเมืองหนองคาย โดยมีนายสมภพสมิตาสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บรรยายสรุปเกี่ยวกับภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วม การบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคายที่ถือเป็นพื้นที่เศรษฐกิจและการบริหารจัดการน้ำของโครงการชลประทานหนองคาย ซึ่งภาพรวมของสถานการณ์น้ำโขงนะครับขณะนี้ได้เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเนื่องจากระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วส่งผลให้ระดับน้ำที่ท่วมในพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนประชาชนมีระดับลดลงเช่นกัน
หลังจากรับฟังการบรรยายสรุปแล้วนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะยังได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ชุมชนจอมมณีในเขตเทศบาลเมืองหนองคายที่ถือเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำทำให้ช่วงที่น้ำโขงมีระดับสูงสุดมีบ้านเรือนประชาชนประสบภัยน้ำท่วมจำนวน 42 หลังคาเรือนผู้ประสบภัยจำนวน 98 คนขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมในจุดนี้ได้คลี่คลายจนใกล้จะเข้าสู่สภาวะปกติแล้วค่ะ